สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย เอ้า ได้ยินเสียงแอะแอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงแอะแอะเสยวะ ฮะ ผู้ใดฮ้องแอะแอะวะ มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง เบิ่ง เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแหละครับ ได้ยินเสียงแอะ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 ไหม หลังจากที่บ่ได้ยินมาหลายมื้อ หิวจัดครับ เนื่องจากเรางดอาหาร หัวอาหารนะครับ งดหัวอาหารก่อนจนกว่าจะเห็นเพิ่นกลับมาร่าเริงครับ เดี๋ยวสิเอาเฟืองมาให้ครับ ให้กินเฟืองกับหญ้าไปก่อนครับช่วงนี้ เพราะหัวอาหารมันจะไปไข่อยู่ในท้องนะครับ มันจะเฮ็ดให้อาการท้องอืดบ่ดีขึ้นนะครับพี่น้อง มีแฮงดึงแล้ว มื้อนี้สิยังบ่ทันปล่อยนะครับ ถ้ามื้ออื่นอาการดีแบบนี้ก็มื้ออื่นสิปล่อยนะครับพี่น้อง ปล่อยแล้วก็ให้เพิ่นออกมาแล่น ให้เพิ่นออกมาแล่น โอ้ย ของเจ้าของมีก็บ่กิน ไปกินของเขา เอา ผู้ใดเร็ว ผู้ใดได้เร็วกินหลายละ เอา เอา นี่ของเจ้าของนี่ ไปแย่งของทองแท้ ทองแท้เร็วๆ ทองแท้เร็วๆ เอา เอา ดึง ดึง บ่ทันทองท่านเด้ เฝ้ากิน เฝ้ากิน งัวสิมาแย่งเร็ว งัวสิมาแย่ง <laughs> ทองท่านขยับ ทองแท้แล่น แสดงว่าเริ่มสิกลับมามีกำลังแล้วครับพี่น้อง แล่นหนีแล้ว เริ่มแล่นแล้ว เริ่มแล่นแล้ว อย่าไปแย่งเขา คนละอันกัน กินเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง กินคืนกับหิว อดหิวมาแบบชนิดที่ว่าหิว หิวแฮงประมาณนั้นนะ หักให้ จีกให้ จีกใบ จีกก้าน หักก้านให้ ยำกรุบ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  เอ้ย ก่อน แต่ว่าบ่ทันให้หัวอาหารครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้หญ้า ให้เฟือง เอาเฟืองแห้งมาให้ มา ทองขาว ทองขาว ทองขาวลูก ทองขาวลูก มา เดี๋ยว มาป้อนมา เดี๋ยวป้อนมา มาเดี๋ยวป้อนแล้ว ต้องให้ป้อนนะ บ่ธรรมดานะ ให้กินเองบ่กินนะ ไป ไป เนี่ย กินละเสย กินละเสยเนาะ นั่นเนาะ อันนั้นแน่ เกาคาง เกาคาง ดิกดิกดิก เกาคางหลับตา มีหลับตาพร้อมเลยเดี๋ยวนี้ นั่นนะ เกาคางแล้วเคิมครับ เกาคางแล้วเคิม <laughs> น้องทองขาว อ่ะ เริ่มได้ยินเสียงตึงตังตึงตังแล้ว เริ่มได้ยินเสียงฮ้องแล้วครับ สองทอง บ่อิ่มหรอกครับ แต่ว่าบ่ทันกล้าให้กินหลายนะครับ ย้านมันอัดแน่นกว่าเก่านะครับ อยากให้ระบายโตข้างในออกมาก่อนนะครับ แต่ว่าหน้าตาซื่นขึ้นหลายครับพี่น้อง สดชื่นขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวจะไปหาน้องตูลูกันครับ มาพี่โดมา หาตูลูก่อน ปอดนำแล้ว ชีวิตนี้มีแต่โดนำ ค่ำนะครับพี่น้อง ปู่กำลังทยอยเอาวัวเข้าคอกนะครับ ไปธุระกลับมากะมาเอาวัวเข้าคอกนะครับพี่น้อง พู้น เมียบักโด ใส่ละลูกบักโด บ่เอาลูกมานำบ่ เห็นโดแล้วกระดิกหางดิ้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 งเด้เพิ่นน่ะ เพิ่นเบิ่ง พุ้นนะ แล่นไปหากัน ให้นมลูก จ่อยจ่อย โอ้ มันคือพังลงมาเรื่อย ข้อยสิขึ้นไปได้บ่ละบาดนี่ ฮะ มันคือพังลงมาเรื่อยแบบนี้เนี่ย เอ้ย ตูหลูเบิ่งท่านอนเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง สิสบายเกินไปแล้ว ฮะ นอนเอาหัวเกยไม้ หนุนไม้ นอนหนุนไม้ เอาแขนข้างหนึ่งทับ นอนหนุนแขนนะ สิสบายเกินไปแล้วตูหลู ฮะ ไป ขึ้นไปดูว่าอาหารน้องเหลือไหม บ่ต้องลงมา ขึ้นยากกว่าเก่าได้บาดนี่ เป็นจอมยุทธเลยเนี่ย มา มานี่ มากินอาหารแล้ว มาเร็วมา ปั๊บ โอ๊ย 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 ให้ไปกินอาหารบ่ได้ให้มาหมุนโทรศัพท์ มาสุย สุยเข้าไป อ้าย บุ้มดุ้ม เอา สุย สุย สุยเข้าไป นั่นละ ยืนกันสิบ่ได้แล้วพี่น้อง สิล้ม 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 โอ้ย สูงเติบอยู่เด้นี่ ตกลงไปเจ็บย้อนอยู่เด้นี่ ไป บ่กินก็ลงมาเล่นมา โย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  มา มานี่ เร็ว มาแล้วครับ ตูหลู ขอสีก่อนขั้นแรก เอา สุยซ้ายสุยขวา นอนกลิ้งบาด กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง <laughs> นี่ถ้าเพิ่นนอนเกือกแบบนี้ ถ้าเบิ่งว่ามันสิมีไอ้ไร มีแมง มีหยังออกมาคือมื้อนั้นบ่ ตุลุ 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 มานี่ แมงอะไรเมื่อกี้ ตุลุ มานี่ดู ลุก มา โอ้ย แมงอันนี้มันเป็นแมงบินครับ มันบินมาลงไอ้ตูหลูแบบ คือกันกับตูหลูสีขาวนะ คือกับเป็นไฟน่ะ มันบินมาแต่ทางอื่นพี่น้อง เนี่ย เห็นปะ บินมามันก็มาลงใส่ตูหลู แท้ๆ ตูหลูบ่แม่นไฟครับ แจ้งซื่อๆ สีขาวคือไฟนะ บินมาแต่ทางอื่นครับ ผมก็ว่ายามเว็นคือบ่เห็น แบบว่าแต่ยามมื้อแลงคือมา มันอยู่แถวๆ ในป่าเฟืองนี่แหละพี่น้องนะ บินมาแล้ว บินมาลง บินมาลงเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็บินหนีคือเก่าล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ